ครั้งนี้ก็จัดที่เพชรบูรณ์บ้านเราใกล้ๆเนาะก็อยากให้คนเพชรบูรณ์นะคะ แล้วก็คนต่างจังหวัดด้วย ได้มาร่วมงานวิ่ง Mulberry Run กัน แล้วก็ถือโอกาสมาเที่ยวเพชรบูรณ์แล้วก็เที่ยวชมไร่กำนันจุลกันด้วยค่ะ
ดิฉันเองกับลูกก็หนีฝุ่นจากกรุงเทพมาวิ่งที่เพชรบูรณ์เหมือนกัน
ด้วยความที่บรรยากาศในงานนะคะ มันมีความน่าตื่นเต้นตรงที่มันได้วิ่งในสวน
คาดว่าจะได้รับความสนุกแล้วก็ความประทับใจเป็นอีกแบบ
ก็อยากจะเข้าไปดูข้างในแล้วครับว่าในไร่ก็สวยงามขนาดไหนก็เลยสมัครมาวิ่ง
ได้สุขภาพดีๆ แล้วก็บรรยากาศสวยมากๆค่ะ ที่สำคัญนะคะได้เพื่อนได้มิตรภาพกับการวิ่ง แล้วก็มีสุขภาพดีๆนะคะ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆที่ วิ่งอยู่นะคะ ให้มาออกกำลังกายกันนะคะ เพื่อสุขภาพ
การวิ่งแบบชมธรรมชาตินะครับ ปกติก็สนามวิ่งส่วนมากก็ถ้าเกิดเป็นในเมืองหรือว่ากรุงเทพอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแบบทำนองแบบว่าวิ่งกับถนนถนนลาดยางอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นรถเป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ก็ประทับใจมาก
5 4 3 2 1 Let's go!
ผมในนามของตัวแทนชาวไร่กำนันจุลทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Mulberry Run 2019 นะครับ ซึ่งเป็นงานวิ่งครั้งแรกของไร่กำนันจุลนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งของการจัดงานวันนี้นะครับ ก็จะบริจาคให้กับมูลนิธิ จุลไหมไทยนะครับ เพื่อพัฒนา คุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยนะครับ แล้วก็ บริจาคให้กับกองทุนปู่จุนย่าสายนะครับ เพื่อทุนการศึกษาของเด็กๆนะครับ
ขอให้วิ่งด้วยความสนุกสนานแล้วก็ นึกถึงไร่กำนันจุลตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
ที่อื่นก็อาจจะแบบเป็นถนน แต่ที่นี่ก็คือเป็นไร่ ก็จะได้เห็นถึงความเป็นธรรมชาติที่เราจะไม่ได้เห็นจากที่อื่นนะคะ แล้วก็ มีกำลังใจจาก ข้างทาง คนในไร่คนในสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีมงานก็ดูแลดีค่ะ แล้วก็ อยากเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาวิ่งกันเยอะๆ นะคะ จะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีเพื่อนใหม่เยอะๆ ด้วยค่ะ
ค่ะก็ประทับใจกับการวิ่งที่นี่นะคะ มีจุดบริการน้ำที่เยอะอยู่ค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาวิ่งในครั้งหน้านะคะ
ชอบตรงมีให้วิ่งไปเก็บมัลเบอรี่ได้เนี่ยแล้วก็แต่ว่าถ้าถามว่ามาอีกไหมก็อยากมาอีกบรรยากาศมันดีอะค่ะชอบ
ก็ขอบคุณนักวิ่งนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ ทางกำนันจุล ขอให้จัดอีก
สนุกมากครับเยี่ยมมากครับ
คือเรามาที่นี่เราได้พลังหยินหยางพลังงานที่เกิดในร่างกายของเรามากกว่าที่เราวิ่งอย่างเดียว เพราะว่ามันเป็นสาย healthy แล้วเรารู้จักหม่อนและไหมมากยิ่งขึ้นจากงานเนี้ยค่ะ
ดีใจมากๆเลยที่ได้กลับมาวิ่งที่บ้านเกิดของจังหวัดตัวเองนั่นก็คือจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดมากที่ได้สร้างสรรค์งานดีๆอย่างนี้ มาให้เราชาวเพชรบูรณ์และต่างจังหวัดได้มาร่วมงานกันในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ความรู้สึกที่ประทับใจงานนี้ก็คืออาหารเยอะนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีค่ะ ก็ถ้าปีหน้าก็คือมาอีกแน่นอนค่ะ
ประทับใจไหมครับ คือผมวิ่งมาต้นๆแล้วผมหลง แต่ทางกำนันจุลเขายังมีรางวัลปลอบใจให้ผมเนี่ยครับ
วันนี้เข้าเป็นอันดับสุดท้ายค่ะ ก็คือ overrun นะคะ คือวันนี้เก็บแบตเตอรี่ข้างทางก็เลยทำให้เข้าช้านะคะ ก็เลยได้ overrun ในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ